มี คำถามเหมือนแบบเป็นไอ้พวก FAQ คำถามถามบ่อยๆ
ฮะ fuck
จากทางบ้าน
fuck เหรอครับ FAQ ไง fuck
FAQ ไง frequently asked question หรือว่า
อ๋อ
fact
fuck
แฟกแฟก
fact โอเค
fact
frequently fuck เอ้ย
ของไทย
ask question
จากกลุ่ม แฟนๆชาวไทย
อืม
นะ หรือว่าเดี๋ยวขอเอามาถามริกะแล้วกันเป็นแบบ10คำถาม
แล้วแฟนต่างชาติไม่ถามกันเหรอฮะ
ก็คงมีด้วยนะ เหมือนจะแบบมีทั้ง
มีบ้างมีบ้าง
โอเค
ต่างชาติทั้งคนไทยใช่ไหมที่บางทีชอบถามมาใน
ใช่ค่ะ
live chat ของริกะเอง
อืม
หรือบางทีถามมาในเพจผมก็เลย
ค่ะ
ให้ริกะรวบรวมมาเพื่อจะมาขอถาม เพื่อไข <laughs> ความสงสัยข้อข้องใจ
ค่ะ
คำถามแรก ริกะอายุเท่าไหร่
<laughs> อายุ28ปีค่ะ
28 ปีนะเกิดปี
ใช่ ค่ะ เกิดปี1989 2532
1989
อืม
ปีนี้อายุ 28 ปีนะแล้วก็
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ถามมาได้ยังไงนะริกะมีแฟนหรือยัง
โอ้ยยังไม่มีหรอก
โอ้ไม่มีค่ะแบบ
เออ
คนนั้นก็แค่แบบว่าเป็นแบบพี่น้องอะไรอย่าง
พี่น้อง
พี่
เงี้
อืม
น้องนะโอ้โหนี่แบบ
ยค่ะ
พอเริ่มดังนะทำตามสูตรดารานะ
<laughs> ก็มีแฟนแล้วค่ะ
อ้าวเรามีแล้วเหรอ
ก็มีบางวันก็มีบางวันก็ไม่มี
อดจีบเลยโหย เหรอ
ก็มีแล้วค่ะ
เดี๋ยวอะไรบางวันก็มีวันก็ไม่มีคืออะไรเดี๋ยว
ก็วันที่ไม่อยู่ก็ไม่มี
กระปิบกระปอยเหรอ
เดี๋ยวเราคุณเคลียร์กันให้ดีๆนะ สองคนนี้
ตกจะมีหรือไม่มีให้เตรียมถูก
<laughs> ก็มีแฟนแล้วค่ะ
มาไม่ใช่แค่พี่น้องกันนะ
โอเคไม่ใช่นะครับ
เป็น
แฟนกันนะโอเค
นัก MMA คนหนึ่งค่ะ
นะนัก MMA คนหนึ่งนะคนคนนั้นลักษณะเป็นยังไง
หล่อเท่เก๋มีสไตล์หน้าตาดีมีเวลาให้ว่ายน้ำเป็น
ก็ ดำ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 อ้วนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ
ดำอ้วนเกรียน
ใช่
นะ
สมองแบบมินิมอลอะไรอย่างงี้
ดำอ้วนเกรียนฟังดูเหมือนน้องแพนเค้กมาก่อนเลยนะ แต่ไม่เกรียน
อ่ะริกาเป็นคนชาติอะไรกันแน่
ก็เป็นลูกครึ่งนะคะคุณพ่อเป็นคนญี่ปุ่นคุณแม่เป็นคนไทยแต่ว่าเกิดแล้วก็โตที่ประเทศไทยแล้วก็เชื่อว่าจะพูดไทยชัดและก็ใช้ภาษาไทยได้ถูกต้องมากกว่าใครหลายๆคน
มีดาราท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียงเคยพูดเอาไว้ พูดชัดกว่าพ่อมึงอีก นะครับ
ไม่เคยอยู่ญี่ปุ่น หรือว่าเคยอยู่ญี่ปุ่น
อืมเคยไปบ้างค่ะแต่ว่าไม่เคยแบบใช้ชีวิตอยู่นานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่ในชีวิตใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยจนจะเหมือนก็เป็นคนไทยเลยมี
ใช่
ริกามาจาก
ใช่ค่ะ
บัตรประจำตัวประชาชนเป็นคนไทย
เมือง
ใช่ค่ะมีบัตรประชาชนด้วย
อะไรในญี่ปุ่นนะฮะเห็นไหมฮะ
ชิบะค่ะหมา
ชิบะอินุ
เหมือนไหมเป่าเป่าเป่า เมืองที่มีแต่หมาทั้งเมืองนะฮะ
ไม่มีเลย
แล้วก็มีคนถามมาด้วยนะสัดส่วนลิกะ น้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่
อ๋อสัดส่วน อกเอวสะโพกไม่ใช่
ออกเอวสะโพกนี่ไม่รู้แต่หัวนี่จะ80นะฮะโตมาก เป็นเกมหมดหัวโตฮะ
ก็น้ำหนักนะคะก็สี่ประมาณ48เนี้ยค่ะไม่เกิน 49อยู่ในรุ่นอะตอมเวทถ้าเกิด
อยู่ในรุ่น อะตอมเวทของ ONE Championship
ไม่เกิน52ค่ะ
ถ้าเป็น UFC อันนี้คือรุ่นอะไร
อ่า
เล็กกว่าอะตอมใช่ไหม
มีด้วยเหรอ
มีป่ะไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มีใช
ยังไม่มีใช่ไหมใน UFC ยังไม่มีรุ่นนี้
ไมโครอะตอม
ก็ถือว่าเป็นคนที่ตัวเล็ก
โมเลกุล weight แล้วกันนะ
ตัว
โมเลกุล weight
โมเลกุลใหญ่กว่าอะตอม
quantum weight
อ๋อเหรอชิบ
ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเขาเรียนมา
หายแล้วเด็กสายวิทย์ เด็กสายวิทย์
มีความรู้มีความ
พี่
มีความ
รู้
ผมก็เด็กสายวิทย์นะวิทย์พื้น
รู้นะต้อง เรียกว่า quantum division อะไรแบบนี้
อื
ค่ะก็ถือว่าเป็นคนที่ตัวเล็กที่สุดในรุ่นของอะตอมเวทใน
ม อืม
ONE Championship เนี่ยแหละค่ะส่วนสูงก็ประมาณ158
อื ม
159ประมาณนี้ค่ะตัวเล็กกระทัดรัดน่ารักสดใส
อื ม
หัวโตขาใหญ่น่ารักสุดๆต่อให้
สไตล์จริงๆที่ริกาถนัดในการต่อสู้คืออะไรกันแน่
เอาจริงก็ถนัดทั้งยืน
ปืน
ไม่ใช่
อ๋อเหรอเรียกพวก
เรียกพวกก็ถนัดเหมือนกันถนัดจริงๆถนัดทั้งยืนทั้งนอนนะคะคือหลายๆคนอาจจะบอกว่าเห็นในไฟที่แบบว่าเราเน้นท่านอนก็อย่างที่เราอธิบายไปแล้วเดี๋ยวจะ ย่อสั้นๆก็คือว่าคือพอตอนที่เริ่มไฟปุ๊บเนี่ยเราเหมือนกับ สติเราไม่ดีสติเราไม่
สติมันไม่ดีใช่แล้วดูแน่ดิสติดีที่ไหนเรา
สติเราไม่ดี
ไม่ใช่สติเราไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ถูกชกฉะนั้นเราก็เลยเลือกที่การที่จะเข้าไปกอดรัดของ
อืม
คู่ต่อสู้มากกว่าเพื่อที่ว่าเราเอาลงพื้นเนี่ยเราจะได้มีเวลาที่คิดมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็จริงๆถนัดื
อ ม
ทั้งยืนทั้งนอนแล้วก็หลายๆคนแบบว่าแนะนำให้ซ้อมแบบมวยไทยมวยชายาอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะคะก็คือเราก็ซ้อมท่ายืนมาเหมือนกันพอซ้อมจนเบื่อ
ซ้อมจนเบื่อแล้วครับ
อืมซ้อมมวยไทยกับทางบัญชาเมฆด้วยใช่ไหมแล้วก็คิกบ็อกซิ่ง
นะคะ ใช่ค่ะ คิกบ็อกซิ่งใช่
ดัชคิกบ็อกซิ่งกับที่ไทเกอร์อีก
ใช่ไทเกอร์มวยไทยด้วยค่ะก็
แล้วก็มาสเตอร์ทองหล่อ
ไม่ต้องห่วง จริงๆอ๋อใช่ที่สำคัญก็คื
MMA striking style
อซ้อมกับมาสเตอร์ทองหล่อนะคะที่
ครูทองหล่อ
แต่ตอนนี้เป็น master พระโขนง แล้วก็ master อ่อนนุช
<laughs> มาอยู่แถวพระโขนง
ตอนนี้เป็นมาสเตอร์ลาดพร้าวอยู่
ลาดพร้าวลาดพร้าว
นะตอนนี้ค่ะก็คือซ้อมยืนท่ายืนเนี่ยไม่ต้องห่วงน่าจะห่วงสติสตังค์มากกว่าตอนนี้สติไม่ค่อยมี
อืม
จริงๆจริง
สตังค์ไม่ค่อยมา
จริงๆบอกไปว่าที่เล่นท่านอนเพราะง่วงแล้วค่อยเอาหมอนขึ้นมาได้ก็เอาหมอนขึ้นไปแล้วไม่ใช่อะไร
ใช
อืม่
หมอนข้างว่าห่ม
เนี่ย แล้วก็ ลิกาใส่คอนแทคเลนส์ใช่ไหมไม่คิดจะทำเลสิกเหรอ
คือ
มีฟรีไหมครับ
<laughs> ตอนนี้นะคะต้องขอสปอนเซอร์นะคะถ้าเกิดใครอยากจะติดต่อมานะคะเพื่อทำเลสิกลิกันนะคะยินดีมากๆเลยค่ะเดี๋ยวจะโฆษณาให้7วัน7คืนรวดเลยนะคะล้อเล่น
ถ้ามีก็ วันเจ็ดคืนเลยเหรอ
<laughs> แต่เอาจริงนะ
ใส่เสื้อปอเผาไปให้ด้วยป่ะ
<laughs> ก็คือ คอนแทคเลนส์จริงๆอ่ะหลายคนก็เป็นห่วงมานะคะเรื่องคอนแทคเลนส์ว่าจะมีปัญหากับเวลาตอนสู้หรือเปล่านะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นแล้วไฟล่าสุดที่เราบอกเนี่ยก็คือจริงๆคอนแทคเลนส์มันไม่ได้หลุดด้วยซ้ำแต่ว่าเหมือนกับเราถอดให้เนาะใช่ป่ะตอนหลังสุดอ่ะเพราะมันคง
ไม่รู้เจ้าตัวบอกจำไม่ได้
ใช่เพราะจำไม่ได้เพราะว่า
เจ้าตัวบอกจำไม่ได้เหมือนกันว่าถอดหรือหลุด
สติตอนนั้นสติไม่ค่อยโอเค
หนักเวลาต่อยเสร็จจะงงอยู่เลยอะไรเนี่ย
<laughs> อะไรอย่างนี้แต่ว่าคือถามว่ามันมีปัญหามากไหมจริงๆมันไม่ได้มีปัญหามากค่ะตอนนี้ปัญหาคือสติและสตังค์อย่างที่บอก
มีส
แต่ถ้ามีเลสิกฟรีก็คุยกัน
เพราะ ยังไม่มี
ก็
ได้ครับ
สตังค์
ดีนะคะ
ขอแพ็คคู่ได้ไหม
ไม่มีสตังค์ไปทำเลสิกเนี่ย
ยัง <laughs> ไม่มีสตังค์ไปทำเลสิก
ขอแพ็คคู่นะฮะตาสั้น
แค่คู่
ตาสั้นเหมือนกัน
อีกคำถามหนึ่ง มีคนถามมาว่าฟันยางสีดำอะเปลี่ยนได้ไหมสีอื่นได้ไหม ทำไมต้องเป็นสีดำ
ทองดีฟันดำรู้จักไหม
อืม
ใช
หรือ่ว่าแบบอยากจะแบบเหมือนแบบพี่มากแล้วแบบเคี้ยวหมากแบบคนชาวไทยโบราณแบบ <laughs> นำเสนอความเป็นไทยด้วยกันเป็นฟันดำเลยหรือเปล่า
คือเราเคยใช้ฟันยางสีอื่นมาแล้วค่ะอย่างสีขาวสีชมพูก็เคยฟันยางสีขาวเนี่ยเวลาใช้จะเหมือนคนละคนฟันเหยินคือเคยเห็นไหมแบบฟันอย่างเงี้ยแล้วมันแบบฟันสีขาวอย่างเงี้ยออกมาอย่างเงี้ยคือแบบมีคนเคยทักแบบเฮ้ยฟันเหยินเหรออ้าวไม่ใช่ฟันยางอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบแล้วมันก็ไม่อันที่เราเคยใช้มันไม่พอดีปากเราก็เลยเปลี่ยนไปใช้สีชมพูคราวนี้สีชมพูมันเหมือนกับ
อืม
ไม่มีฟันเหมือนแบบเป็นเหงือกอะเป็นแบบยายอะแบบเป็นแบบโอ้ยมีแต่เหงือกอย่างเดียวอะไรเงี้ยแบบยายหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกใช้สีดำที่มันดูแบบไม่มีอะไรในปากเลยดูแบบ
จริง
เหมือนฟันหลอ
โล่งๆใช
ๆจริง
อันนี้
่
เชีย
แย่ที่สุดเหมือนฟันหลอ
ร์ว่าใช้ฟันทองไง
อืม
เนี่ยสวยกว่ายี่อย่างเงี้ยไหม
แล้วมันคือแบบมันอันฟันไอสีดำอันเนี้ยมันใส่แล้วพอดีปากมากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะก็เลยชอบที่จะเอาไว้ใส่เวลาซ้อมแล้วก็เวลาขึ้นชกด้วย
อืม
เดี๋ยวต่อไปนี้แกจะตัดผมทรงมหาดไทยนะฮะแล้วก็ฟันดำ
ใส่ตะเบงมานขึ้นชกด้วย
ต่อยเสร็จบ้วนน้ำหมาก
แล้วก็ ริกะทำจมูกหรือเปล่า
คือ
ทำฮะ
<laughs> ทำศัลยกรรมทำจมูกอะไรมาบ้างหรือเปล่าหรือนี่คือธรรมชาติธรรมชาติลงโทษมาแบบนี้
ทำทุกวันเลย
คือต้องคืออยากรู้มากว่าแบบเขาใช้อะไรคิดแต่บางที
<laughs> โอ้
คือแบบ
หัวแม่ตีนหรือหัวคอย
โห
บางทีคือมันไม่ make sense กับคำถามนี้แต่ว่าก็ไม่เป็นไรคือแบบคนเราอาจจะสงสัยได้อะไรเงี้ยเพราะว่าในเราอยู่ในยุคของ
ความสงสัย
ศัลยกรรม <laughs> ยุคของที่แบบทุกคนก็ทำศัลยกรรมมาหรือว่าแบบทำจมูกอะไรเงี้ยแต่คือ เราต่อยมวยเราไม่ได้แค่ขึ้นไปคือทุกคนอาจจะเห็นแค่เราขึ้นไปชกแล้ววันที่เราซ้อมอะคะเราก็ต้องโดนต่อยหน้าคือแบบจะมีใครที่แบบว่าทำจมูกมาแล้วก็โดนต่อยหน้าแบบอาทิตย์หนึ่ง 2-3 ครั้งเงี้ยทุกวันเงี้ยคือแบบหน้าเราก็คือแบบเราจะไม่ห่วงจมูกตัวเองเลยเหรออะไรเงี้ยคือแบบเป็นคำถามที่แบบไม่น่าถามมานะแต่ก็ตอบแล้วว่าไม่ได้ทำค่ะ
อืม ก็คือไม่ได้ทำอะไรเลย
ค่ะสวยธรรมชาติมีโบท็อกบ้างเล็กน้อยอะไรอย่าง
ใช่ไหม สวยธรรมชาติ
ผ่านมือ
งี้
อืม
ผ่านตีน ขอดแนวด้วยฝ่าตีนนะฮะนี่
<laughs> ผ่านมือ <laughs> แล้วก็ลิกาซ้อมอยู่ที่ไหน
ค่ะ ซ้อมอยู่ที่บางกอกไฟแลบนะคะตอนนี้ตอนปัจจุบันเนี่ยอยู่สุขุมวิท69แต่ตอนในอนาคตเนี่ยกำลังจะย้ายไปสุขุมวิท50แล้วค่ะ
อืม ที่ไหนอีกนอกจากบางกอกไฟแลบ
ก็
โอ้หลายที่เลยไล่ถูกเนี่ย
อืม
โอ้เยอะเยอะค่ะคือหลักๆก็อย่างที่บอกว่าคือซ้อมแล้วก็แข่งให้กับบางกอกไฟแลบใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเวลาที่มีเก็บตัวเวลาที่จะต้องขึ้นชกเนี่ยเราก็จะต้องไป ซ้อมที่ไทเกอร์มวยไทยที่ภูเก็ตเพราะว่ามันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ครบเครื่อง
มันครบเครื่องมากกว่าเรา
บรรยากาศดีกว่า
ใช
มันก็ได้คู่ซ้อมที่แบบระดับสูงๆ
่ มีมากกว่า
ที่แบบเป็นคู่ซ้อมเราด้วยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าอย่างริกะตัวเล็กเนี่ยจะหาคู่ซ้อมด้วยก็ค่อนข้างลำบากก็ต้องซ้อมกับผู้ชายตัวใหญ่ๆแต่ก็มันก็มีหลากหลายกว่าอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดให้เลือกซ้อมก็จะไปเก็บตัวที่ไทเกอร์แล้วก็มีมาสเตอร์ทองนะคะมาสเตอร์ทองหล่อเนี่ยก็
อืม
สอนอยู่ที่
สนามบอลซุปเปอร์โปร
ซูเปอร์โปร
อืม
อ่อนนุชซอย
ซอย 17
อ่อนนุช
17 แยก 19 ไปซ้อม
แยก 19ค่ะ ก็
นี่ก็โค้ชของ
แล้วจะเกิดพัฒนาการเพราะว่าใกล้ออกพัฒนาการ
Alpha Male
ใช่ค่ะ
ที่เป็นโค้ชของโคดี้กาแบรนด์
ใช่
TJ Dillashaw Urijah Faber
ค่ะ คือช่วยคืออย่างโค้ชทองหล่อเนี่ยเขาจะช่วยแบบพัฒนาในเรื่องของท่ายืนอะไรเงี้ยคือแบบว่า รู้สึกว่าเราแบบมี footwork ที่ดีขึ้นมีท่ายืนที่ดีขึ้นก็มาจากที่
เป็น striking style แบบ
นี่
mixed martial art จริงๆ
ใช่
ไม่ได้เป็นมวยไทยจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วโค้ชลีล่ะ
แล้วก็มีที่บัญชาเมฆด้วยใช่ไหม
มีบัญชาเมฆก็มีซ้อมเป็นมวยไทยมวยสากลมวยสากลนะ <laughs> ทำไมเราไปบัญชาเมฆแล้ว
หลัง หลังๆได้บริษัทกลบ่อย
อ๋อก็มีโค้ชชาวญี่ปุ่นนี่ใช่ไหมเป็นโค้ช
ใช่ ใช่ค่ะชิโนดะ
อาจารย์เซจิชิโนดะเป็นโค้ชมวย
boxing coach
ใช่
สากลของพี่บัวขาว
ค่ะแล้วก็มีก็โค้ชลี Living Stone นะคะก็จะสอนอยู่ที่ Bigfoot BJJ นะคะแล้วบางทีก็มีไปที่สอนที่ EMAX ด้วยก็ถือว่าเป็นโค้ช
ก็ครบเครื่องมากเลยนะ
แบบ
ได้ทั้งมวยไทย Mixed Martial Art Brazilian Jiu-Jitsu Submission Grappling
ใช่ค่ะ
แล้วก็ MMA ด้วย
แล้วล่าสุดนี้สอนการเล่นเกม UFC ให้เก่ง MMA โหดมากอะ <laughs> ใช้เกมสอนนักกีฬาได้
ใช้เกมสอนนักกีฬาได้ด้วย
บอกให้ไปเล่นด้วย
บอกให้เล่นเกมแบบบกมวยสากลดีกว่า
ใช
ติดตัวก่ว่า
โอ้ย แล้วก็คำถามสุดท้าย
โอเค
ที่คาใจคนมากคือ ไฟล่าสุดที่ผ่านมานะครับ มันมีช็อตที่คนสงสัย
เรื่องก้นเรื่องตูดนะคะ
เรื่องก้นว่า เกิดอะไรขึ้นมีเหมือนแบบเป็นรอยช้ำเกิดขึ้น
อืม
ตอนระหว่างที่แข่งขัน
ก็มันก็เกิดจากการฝึกซ้อมอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันก็เขาเรียก
เป็นแค่แป๊บเดียวแล้วก็หายไป
มันเป็นแบบเดียวแล้วมันก็หายไปแต่เผอิญว่ามันเป็นช่วงในก่อนแข่งแล้วก็เป็นช่วงแข่งพอดีอะไรเงี้ยหลายคนก็แบบเหมือนกับโอ๊ยไม่ต้องโชว์มากแล้วพอแล้ว
โดนเมม
เดี๋ยวคนดูจะไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ตัดภาพใส่เข้าไปฮะ
คนก็จะแบบว่าถามแบบหลายคนถามมาแบบทำแบบก้นเป็นอะไรทำไมตูดดำจังแบบว่าบางคนก็แบบเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะคือหวังดีกับเราเขาก็อธิบายว่าอ๋อเนี่ยเขาเรียกว่าตูดด้านครับคือผมก็เป็นเหมือนกันเวลาที่เราถูกับอะไรนานๆเนี่ยค่ะมันก็จะเกิดรอย
ตูดด ตูดผมลายพรางยังไม่อวดเลยโห
<laughs> คือตอนนี้ต้องบอกก่อนตอนนี้หายแล้วนะคะไม่ต้องเป็นห่วงก้นของลิกะนะคะ
เขาไม่ได้ห่วงเขาอยากดูเข้าใจ
อ๋อ
อยากรู้
ว่า ใครห่วงเธอ
ว่าแบบเป็นรอยช้ำเป็นแบบการที่แบบซ้อมแล้วแบบมันถูกับพื้นว่าเสียดสีเวลาเล่น submission grappling หรืออะไร
อ๋อก็เป็นแค่ช้ำธรรมดานะคะก็ตอนนี้หายแล้วไม่ต้องห่วงค่ะขอบคุณมากที่สนใจเรื่องก้นไม่สนใจไฟแล้วเลย ก็ครบแล้วใช่ไหมคำถาม
ครบแล้ว10 คำถาม
โอเค
คำถามสุดท้ายโคตรดี
เก็บคำถามสุดท้าย
โคตรดี
แล้วก็ก่อนที่จะไปช่วงต่อไปของรายการ มีอะไรฝากถึงแฟนๆคลับแล้วก็เห็นได้ยินว่าอาจจะมี next fight ในเร็วๆนี้ ของทั้งคู่เลยหรือเปล่ามีความเป็นไปได้ที่อาจจะได้ชกในเร็วๆนี้ทั้งคู่
เฮือก ก็เป็นไปได้ครับ stay tuned
อือ ฮึ
Stay tuned ยังไม่สามารถบอก confirm ได้ใช่ไหม
เป็น confirm ไม่ได้เพราะยังไม่มีอะไรให้ confirm
ใช่
โอเค
ตอนนี้ก็ยังไม่ confirm แต่ว่าถ้าใครที่รอ fight ของริกะนะคะ แล้วก็ครูตองเนี่ย
ก็ไม่นาน
ก็น่าจะรอไม่นานนะคะ เดี๋ยวก็จะมีอีกแล้วค่ะ ส่วนที่ไหนเวลาเมื่อไหร่อะไรยังไง
อืม
เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันในเพจนะคะ ก็ติดตามเพจกันนะคะ
ครับติดตามรายการ Fightology Podcast ของเราได้นะครับที่เพจเว็บไซต์แล้วก็ช่อง YouTube Ignite Fight Club นะครับแล้วก็ถ้าชอบอยากติอยากชมรายการยังไงหรือว่ามีคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็ช่วย subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็ทิ้งคอมเมนต์กับคำแนะนำไว้ให้เราด้วยนะครับแล้วก็เราจะเอาข่าวสารวงการของกีฬาศิลปะการต่อสู้การป้องกันตัวฟิตเนสแล้วก็โลกของแอคชั่นเนี่ยมาให้ถึงพวกคุณนะครับใน ignitefightclub.com นะครับ